สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่าเห็นวัด ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร แสดงให้เห็นว่าการงานที่ทำอยู่จะดำเนินไปอย่างราบรื่น และมีความก้าวหน้าส่วนใครที่ป่วยอยู่อาการก็จะดีขึ้น ฝันว่าใส่บาตรหรือตักบาตร ทำนายว่าจะมีโชคลาภ หรือได้รับการชื่นชมสรรเสริญการงานมีโอกาสก้าวหน้า ผลบุญที่ทำไว้จะส่งเสริมให้พบกับความสุข ฝันว่าไปวัด งานที่ทำธุรกิจที่ทำกำลังดำเนินไปได้อย่างราบรื่น มีความก้าวหน้า และหากใครที่ป่วยอยู่จะดีขึ้นค่ะ ฝันเห็นพระในวัด คุณต้องระมัดระวังคำพูดให้มาก จะพูดอะไรออกไปแต่ละครั้งต้องไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน จะได้ไม่เสียใจทีหลังค่ะ ฝันว่าทำบุญที่วัดคุณมีเรื่องไม่สบายใจ คุณจะมีคนที่คอยให้คำแนะนำปรึกษาที่ดี ทำให้คุณผ่านอุปสรรคช่วงนี้ไปได้ค่ะ ฝันเห็นโบสถ์ คนที่ฝันสุขภาพไม่ค่อยดีนัก ท่านจะหมดเคราะห์ที่ป่วยอยู่จะหายและจะได้ลาภในภายหลังค่ะ ฝันเห็นเทวาลัยคุณจะได้รับการเสนอชื่อ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศหน้าที่การงานดี ฝันเห็นวิหารคุณจะหมดหนี้หมดสิน ที่ป่วยจะเริ่มดีขึ้นและจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆตามมาค่ะ ฝันว่าบริจาคเงิน สิ่งที่คุณต้องโฟกัสเป็นพิเศษ นั่นคือสุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัว แต่ยังมีโชคดีอยู่บ้างที่ในช่วงนี้ คนที่คุณเคยไปช่วยเหลือไว้จะกลับมาช่วยเหลือคุณ ฝันว่าถวายสังฆทาน มีคนคอยนินทาให้ร้ายคุณอยู่ลับหลัง ขอให้คุณวางใจให้เย็นไม่ควรเก็บมาใส่ใจ คนผิวสองสีจะนำพาโชคลาภมาให้คุณ ฝันว่าบริจาคเสื้อผ้าการงาน การเงินจะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด สิ่งที่กำลังลงมือทำจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ